โอ้โห เตรียมทิชชู่ซับน้ำตากันให้พร้อม เพราะเรื่องราวความรักของ มายด์ ลภัสลัล กำลังจะเดินทางไปสู่อีกก้าวสำคัญแล้วค่ะ แต่ก่อนจะถึงวันวิวาห์สุดอลังการในวันที่ 19 ธันวาคม 2568 ที่หลายคนตั้งตารอคอย เชื่อได้เลยว่าเป็นงานแต่งแห่งปีแน่ๆ มายด์ของเราก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนๆ ได้ฟินกันก่อน หลังจากที่จูงมือ พาย สุนิษฐ์ ภิรมย์ภักดี ว่าที่เจ้าบ่าวสุดหล่อเข้าพิธีหมั้นไปอย่างหวานชื่นไปแล้วล่าสุด มายด์ก็ทำเอาไอจีแทบลุกเป็นไฟด้วยภาพปาร์ตี้สละโสดสุดอบอุ่นที่เพื่อนๆแก๊งนางฟ้าจัดให้ มายด์มาในชุดเดรสสั้นสีขาวบริสุทธิ์น่ารักสดใสสมวัยว่าที่เจ้าสาวสุดๆไปเลยค่ะ แต่ที่เด็ดกว่าชุด ก็คือรอยยิ้มและความสุขที่ฉายออกมาจากสีหน้าของมายด์นี่แหละค่ะ ดูจากภาพแล้วรู้เลยว่าคืนนั้นสนุกสุดเหวี่ยงขนาดไหน แอบเห็น มากี้ราศีไปร่วมแสดงความยินดีด้วยนะ แอบอยากรู้เลยว่าในปาร์ตี้สละโสดคืนนั้นมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง มีใครแอบเมาเรื่องเจ้าบ่าวบ้างไหมนะ อันนี้แอบกระซิบถามเฉยๆนะคะอี แต่เดี๋ยวก่อน เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมปาร์ตี้สละโสดถึงกลายเป็นธรรมเนียมที่ขาดไม่ได้ไปแล้ว บางคนอาจมองว่าเป็นแค่เรื่องสนุกสนาน แต่จริงๆ แล้วมันคือการเฉลิมฉลองช่วงเวลาแห่งอิสระก่อนที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่ต่างหาก เหมือนเป็นการให้กำลังใจเพื่อนให้เพื่อนได้ปลดปล่อยความกังวลก่อนจะก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่ในชีวิต sanook.com ขอแสดงความยินดีกับมายด์และพายอีกครั้งนะคะ ตื่นเต้นที่จะได้เห็นภาพงานแต่งงานสุดอลังการในเดือนธันวาคมนี้แล้ว และขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่สร้างครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขมากๆนะคะ คำถามชวนคุย เพื่อนๆล่ะคะคิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการจัดปาร์ตี้สละโสด และถ้าเป็นเพื่อนๆจะจัดปาร์ตี้สละโสดแบบไหนกันบ้าง มาแชร์ไอเดียกันหน่อยค่ะ หรือใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างเกี่ยวกับธรรมเนียมปาร์ตี้สละโสดบ้างไหม มาถกกันได้เลยนะคะ